นี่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 อ่ะ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ่า อ่า ถ่ายรูป อ่ะมามามา มา รางวัลรางวัล เอาเลย อ่าอยู่ข้างๆก่อนนะครับ เอาเอาเอา
คุณพ่อครับคุณพ่อเอารางวัลก่อนนะ
อ่า
ตอนเหลือสามคนนะสุดท้ายนะ
อย่าบอกนะสามคนนี้ต้องปิดตา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าถ้าเดี๋ยวเมื่อกี้เราเตรียมปิดตาต่อนะ
ลูกๆถอยหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณพ่อไม่เห็นแล้วเหยียบ ไหนกล้องถ่ายรูปปิดถ่ายไหม
เอากล้องกล้องกล้องอยู่ไหนอะ
ถ่ายคุณพ่อหน่อยดิ อ่านะครับลูกๆดูนะครับตอนนี้คุณพ่อทำเพื่อเราอยู่นะครับอ่า ตอนนี้ คุณพ่อของใครที่จะทำสเก็ตบอร์ดให้ลูกไม่ได้ สองคนแล้วเหลือสองคนแล้ว ลูกๆเตรียมชัยโยได้เลยนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมอ่ะเบรกก่อนก็ดูนะ
สามสามสี่สี่
จับแยกดีกว่า
ห้าห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าเก้าสิบ
อ่ะคุณลูกอยู่ไหนคุณลูก
คุณลูกคุณลูกอยู่ไหนครับคุณลูกคุณลูกเอาไปไปถ่าย คุณลูกคุณลูกคุณลูก
คุณตา เดี๋ยวถามก่อนเป็นไงบ้าง ดีใจ อ่า
ขอเพลง
ท่านผู้ว่าครับตรงนี้เป็นบูธของ สโมสรโรตารี่แล้วก็ชมรมวิทยุสมัครเล่นเพื่อพัฒนาสังคมจังหวัด
เอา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 เรื่องตลอดไหม เอา เอาลองสบายดูลองสบายดู อ่าได้สบายสบายแล้ว นี่เลยชุดดำน้ำของตำรวจน้ำชุดอากาศอันนี้เขาไว้ยาโว่นะเด็กเออไว้หายใจคือยาโว่กับไอ้ตัวนี้นะนะมีหน้ากากอยู่มีระบบการสื่อสารเวลาตำรวจน้ำดำลงไปกลางทะเลไปไกลลึกๆตำรวจน้ำจะคุยกับบนเรือคุยได้คุยคุยได้ไหมครับ ในน้ำได้คุยกับระบบวิทยุสื่อสารนะครับคุยกับพวกนี้อันนี้เขาเรียกว่ากับที่กับก็มือตีกบแดงไว้เหมือนแน่คุณก็